ก็มีวัตถุมงคลมาเอ่อกี่รุ่นแล้วครับพ่อเห็นเขาบอกวัตถุมงคลหลวงพ่อนี่ได้รับความนิยมมากเลย
ก็ไม่รู้ไม่ทราบเลยหลวงพ่อก็ให้โยมไปแต่ก่อน
อ่าฮะ
โยมไปส่วนมาก
อ่า
เหรียญหลวงพ่อรุ่น
รุ่น
สามจิต
อืม
รุ่นสามจิตส่วนมากหลวงพ่อเอาใส่พวก ผีเข้ามานั่นนะ
อ่าฮะ
เวลาเราทำให้เขาเสร็จเราก็เอา แขวนคอให้
อ๋อ แฝงคอให้เป็นเป็นเหรียญ
เนี่ย เป็นเป็นเหรียญมีตะกรุดอีกสองดอก
อ่า มีตะกรุดอีกสองดอก
เล็กๆเออ
อ๋อ นะหลวงพ่อได้ทำได้ทำเหรียญก่อนใช่ไหมฮะหลวงพ่อเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ
รุ่นแรกไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญเป็นเป็น
แต่
รูปนิ้ว
เป็นรูปนิ้ว
เออรูปนิ้วใส่แผ่นทองติดข้างหลังเรา จาน ตัวอักขระใส่ข้างหลังแผ่นทองแปะเราเอาไปเขาเข้ากรอบแต่ก่อนไม่เข้ากรอบมันไม่แพงหรอกสองบาทสามบาทกรอบพลาสติก
อ๋อ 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 อ๋ออันนั้นเป็นรุ่นแรกๆ
รุ่นแรก
ตอนนี้ยังหาได้อยู่ไหมหลวงพ่อหรือว่าไม่มีละ
เขาก็หากัน คนหนุ่มคนแน่นเขาหากันไม่รู้ว่าเขาจะได้มาจากที่ไหนไม่ทราบ
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
มันไม่เยอะเลย
อ่าฮะ
เออประมาณสองสามร้อยอัน
อืม ครับอืม
แต่ก่อนจะเฮ็ดเหรียญ
อืม อ่าฮะตอนนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นเป็นเอ่อชาวบ้านธรรมดามีข้าราชการมีนักการเมืองมีอะไรรู้จักหลวงพ่อเยอะเลยหลวงพ่อเข้ามาหาหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเอ่อเขาเขาจะจะไอ้นี่ไหมหลวงพ่อเลือกปฏิบัติไหม
ปฏิบัติยังไง
นะโอ้อันนี้เป็นเศรษฐีอันนี้เป็น
โอ้ยหลวงพ่อไม่สน
ไม่สนนะพ่อ
เออหลวงพ่อไม่สนจะเศรษฐีกรุงพีคนยากคนจนอะไรหลวงพ่อ
อืม
คุยได้หมด
คุยให้หมดนะไม่มีหรอกไอ้พวก ยศถาบรรดาศักดิ์เอากองไว้
โอ้ ไม่
นะถ้ามาหาหลวงพ่อต้องมา
ใช่ใช่เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอก็มีแต่ตัวหนังสืออยู่ในห้องนู่น
เท่ากันหมด อ๋อฮะ
เออ
อ๋อ
พระครูอะไรอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องนะ อ๋อลง
เออถ้าโยมเขามารับเอาไปงานมอเตอร์ไซค์หลวงพ่อก็ขี่
อ่า โอ้ ไปมอเตอร์ไซค์ของพ่อนะ
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไปเลย กับเขาเขามารับเราก็ซ่อนท้ายเขาก็ไปเลย
อ๋อ
หลวงพ่อไม่สนเลย
<laughs> หลวงพ่อเห็นเขามาตามเนี่ยมันมันเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะพ่อเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยนะไล่ปอบแล้วเขามาทำเป็นตอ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 นทำไมเออไอ้ไอ้ไล่ปอบเนี่ยหลวงพ่อนะมัน ชื่อเสียงหลวงพ่อมันทำไมไปทางการไล่ปอบเนี่ย นะดังขนาดนั้นเลยหลวงพ่อ
มันมันแต่ก่อนมันไม่ค่อยมี
อือฮึ
หลวงพ่อก็สืบทอดมาจากอาจารย์
อ่าฮะ
ไม่หลายอาจารย์แต่ก่อนนี่อาจารย์อยู่แถวนี้มันมันมี
อ๋อ
มันมีมาแต่โบราณกาลเนี่ย
อ่าฮะ
แถบทุ่งเขาหลวง
อ่าฮะ
แต่ก่อนเป็นอำเภอสวัสดิ์
อ๋อ อืมขั้นตอนการไล่ทำยังไงบ้างหลวงพ่อ
มันมีหลายอย่างหลายประการ
อ๋อฮะ
ถ้าพวกปอบเข้าอะไรเข้าผีเข้าอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
ถ้าเวลาเขาเอามามันมีหลายแบบ
อืม
มีหลายแบบ
ครับ
เป็นพวก ประสาท
อ่า
เป็นบ้าเป็นใบอะไรมีหมดทุกอย่าง
โอ้
เขาจะเอามา
อ่าฮะ
คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่
อ่า
เศษโรงพยาบาล
เศษโรงพยาบาลหมายถึง
เออเศษโรงพยาบาลคือเอาไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลไม่หายเขาจึงเอามาเออ
โอ้โอ้ โอ้
ถ้าถ้าโรงพยาบาลถ้าไม่ไปโรงพยาบาลหลวงพ่อเขาไม่ทำ ต้องเอาไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าปัจจุบันมันเจริญแล้ว
โอ้ อ่า
มันมีมันมี
อ่า โอ้ไปโรงพยาบาลก่อน
เนี่ยใช่
เออหลวงพ่อต้องถ้าถ้าหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อเนี่ยแบกมาหรืออะไรมาก็มาหาหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อจะถามก่อนไปโรงพยาบาลมายัง
เออ ใช่
ถ้ายังไม่ไปไปโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาลก่อน
อ๋อถ้า
เพราะว่าโรคปัจจุบันมันเจริญแล้ว
เจริญแล้วแต่ถ้าไปมาแล้วรักษาไม่หายแล้ว
เออ เออค่อยเอามาค่อยเอามา
ค่อยมาหาหลวงพ่อ อ๋อ
ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไขช่วยแล้วก็เอาไป
นะ อ๋อแสดงว่าหลวงพ่อก็ดูออกนะอันนี้เพราะอย่างนี้แสดงว่ามันมีทั้งโรคโรคปกติคือโรคจิตโรคอะไรพวกเนี้ยแล้วจะผีเข้าจริงๆหลวงพ่อดูออกไหมระหว่างโรคพวกนี้กับคนผีเข้าจริงๆเพราะมันอาการมันแตกต่าง
ใช่ เออ ถ้าจะถ้าจะพูดไปเยอะ
อือฮึ
เขาจะว่าเราอวด
อืม
พูดนิดเดียว
ครับ
สิ่งเหล่านี้ถ้า เข้ามาในวัดหลวงพ่อหลวงพ่อจะรู้สึกเอง
อ๋ออืมอืมอืมนะฮะ
มันจะมีความสัมผัสอยู่ในจิตของเราเนี่ย
อืมอืม
มันจะแสดงอาการออก
อืม แสดงอาการออก
เออถือว่า เป็นพวกผีปีศาจ
อืม อันนี้อันนี้ใช่อะไรแบบเนี้ย
บางคนเขามา
อ่า
บ้ามา
อ่า
เออบ้ามาว่าเล่า
เออเออเออ
เอามาเขาบอกว่าหลวงพ่อ
อ่า อ่า
เอาไม่เรียวตีให้หน่อยมันตีว่าไรเพราะว่ามันมันมันว่าแมน
อ่า มันไม่ มันไม่ใช่เอออ๋อมันไม่ใช่ไอ้นั่นมันเป็นมันเป็นจากจากยาจากอะไรมันไม่เกี่ยว
เออ ใช่ เออมันมันมันเป็นยาเป็น
อืม
เมาเหล้า
แล้วเมาเหล้าเออมัน
เออ มันไม่ใช่ผี
เออไม่ใช่ผีอืมแล้วแล้วอย่างนี้อ่ะหลวงพ่อในปัจจุบันเอาเข้าจริงๆเนี่ยไอ้คนใส่มนต์ดำมันยังมีอยู่เปล่าหลวงพ่อ
มีแต่น้อย
มีแต่น้อย
ใช่
อืมถ้าเขาโดนมาอย่างนั้นเนี่ยมาหาหลวงพ่อก็ ก็แก้แก้อะไรแบบนี้ได้หลวงพ่อ
ได้
ได้ เออต้องมีขันครูมีอะไรไหมหลวงพ่อ
มีมันเป็นเป็นธรรมเนียมมาแต่โบราณกาล
อ๋อมี
เออ
มีขันมา
ของหลวงพ่อไม่ไม่เหมือนกับคนอื่น
ครับ
เออขันครูนี่ มีเงินอย่างมากสี่สิบแปดบาท
อืม
ถ้าเราทำให้คนนี้ไม่หายเวลาเขากลับบ้านเราต้องเอา
ครับ
เงินสี่สิบแปดบาท
คืนเข้าไป
ให้เขากลับคืน
โอ้ แล้วทำไมต้องสี่สิบแปดหลวงพ่อ
อาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดมาอย่างนั้นแต่เดิม
โอ้ โอ้โอ้กำหนดว่าสี่สิบแปดเนี่ยนะหลวงพ่อนะ
ใช่
โอ้มีหน้าแหละว่าบางคนเขาบอกว่าเขามาหาหลวงพ่อแล้วเขามีโชคมีลาภ มันมีตัวเลขอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ <laughs> แล้ว
นั่น
เออ
เรื่องเรื่องเรื่องเลขเรื่องหวยมันเป็นอุปทานแต่ละบุคคลหรอก
อุปทานเนาะโอ
เอออุปทาน
้อุปทานเอออ๋อ
เออ เรา เล่าอะไรไปพูดอะไรไปจับเอาไปเป็นหวยเป็นเบอร์หมด
เออ
มันก็เป็นอุปทาน
อุปทาน
เออไม่รู้จักหรอก
นะ แล้วอุปทานก็ดันแม่นซะด้วยหลวงพ่อ <laughs> แล้วก็เลยมีปัญหาใช่ไหมพ่อ
ถือว่าดวงของดวงของแต่ละบุคคล
โอ
เออ้ส่วนหลวงพ่อไม่รู้จักหรอกเรียกจะออกหวยจะออกตัวไหนไม่รู้ถ้ารู้ไม่บอกโยมหรอกหลวงพ่อจะซื้อเอา
เออ
ให้
<laughs> ใช่
ยัดใส่กระสอบ
<laughs> จะได้เพราะหลวงพ่อทำวัดทำวาเนี่ยไหม
อืมใช่
จะได้มีเงินมาทำจะได้ไม่ต้องไปนะยุ่งกับญาติโยมใช่ไหม
ใช่ใช่
นะก็เอามาทำได้เลย
ไม่มีคนรู้หรอกหวยจะออก
อ่าฮะ อ่าฮะนะ
มัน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  เรียกว่าอะไรเรียกว่า คาดการณ์ข้างหน้า
ครับ
ไม่เหมือนกับอดีตอดีตวันนี้เรากินข้าวกับอะไรเราก็รู้
อืม ครับ
แต่พรุ่งนี้เรามากินข้าวกับอะไรไม่รู้
ไม่รู้โอ้
เออ หวยจะออกเราก็ไม่รู้
โอ้โอ้
ถ้าออกแล้วรู้
โอ้นะฮะเออนะฮะหลวงพ่อวัตถุมงคลเนี่ยหลวงพ่อได้จานอะไรให้เขาไหมหรือว่าหลวงพ่อไม่ได้จานฮะ
บางอันก็จาน
อืม
เออส่วนมากก็จานบ้างไม่จานบ้างถ้ามันมากมันก็จานไม่หมด
อ๋อ อ๋อ หลวงพ่อใช้อักขระยันต์ตัวไหนจานหลวงพ่อ
ตัวทำ
ตัวธรรม
เออ
อ๋อ ตัวธรรม
อืม
นะตัวธรรมเนี่ยนะด้านด้านไหนอะหลวงพ่อ
อืม
ด้านคงกระพันด้านเมตตาหลวงพ่อเน้นด้านไหนอะ ของหลวงพ่อ
แล้วแต่คนต้องการ
แล้วแต่คนต้องการ
อ่า
อ๋อที่เขาเอาไปใช้นะหลวงพ่อนะเอาไปบูชาเนี่ยถ้าเขาต้องการด้านเมตตาก็ใช้ได้ด้านเมตตา
ใช่
นะด้านคงกระพันก็ก็ไปด้านคงกระพัน
ใช่เราต้องเอา นิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่เราจะเอามารวมกันหมดมันไม่ได้หรอกมันเยอะ
เยอะ โอ้นะ
มันเยอะ
มันเยอะนะอ่ะนะ หมดนะฮะหลวงอ่าหลวงพ่อโหวันนี้ได้เรื่องราวเยอะเลยนะฮะพ่อนะฮะจริงๆแล้วอยากจะนั่งคุยกับหลวงพ่อนานๆเพราะว่าหลวงพ่อรู้สึกว่าหลวงพ่อมีภูมิรู้เยอะมากเลยนะหลากหลายอย่างนะเป็นพระเกจิด้วยนะเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระนักเทศน์นะครับแล้วก็เป็นนะเป็นเป็นครูนะผู้สอนให้ให้คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่หลวงพ่อยึดถือมาตลอดเวลานะหลวงพ่อฮะขอพรแฟนรายการหน่อยฮะเขาดูหลวงพ่ออยู่ฮะ
อืมเอาขอเจริญพรที่ญาติโยมได้มา ฟังที่หลวงพ่อเล่าเรื่องต่างๆนิดๆหน่อยๆให้ฟัง
ครับ
ขอให้ท่านจงโชคดีมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกคนเถิด
ครับ ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสายทองสิริธรรมโม นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดดอนเกลืออยู่ที่ อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะแล้วก็นะสิ่งที่ตอนนี้คนให้ความสนใจก็คือวัตถุมงคลของท่านนะครับมีออกมาเนี่ยนะครับเป็นพระอุปคุต นะขุนดงมหาปราบนะก็อยากได้กันเยอะนะขนาดนะนี่ขนาดห้อยคอนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อพระอุปคุตหลวงพ่ออธิบายแล้วนะครับแล้วก็ต้นแบบก็คือหลวงพ่อทำเองนะครับทำเองนี่คือต้นแบบไม่ได้ไปนะก๊อปอะไรจากที่ไหนมานะครับนะเป็นต้นแบบนะหน้านะพระพักตร์นะครับนะการนั่งการอะไรเนี่ยนะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเองนะครับนะใครที่สนใจอยากมีไว้บูชาก็สามารถจะ หาสถานที่สั่งจองกันได้นะครับส่วนวันพิธีพุทธาเทวาวิเศษก็ติดตามเรื่องราวใน Kampeenews ได้